มันหนักเบอร์นี้วะไอ้เชี่ย ทำจากเหล็กเหรอ ทำไมต้องใช้หนักขนาดนี้ด้วย
มันเท่ไง เออว่ะ
มึงการที่คีย์บอร์ดมันเท่มัน
การที่คีย์บอร์ดหนักก็คือเท่
หนักมันเท่ตรงไหนวะ
เอ้ายังไงคุณภาพมันดีไง
มันขึ้นอยู่กับน้ำหนักใช่ไหม
อลูมิเนียมอลูมิเนียม
คือคุณภาพมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักเหรออ่ะโอเคขึ้นแล้วมั้ง
กล้อง เฮ้ยไอ้กล้องกล้องโดนเธอะกล้อง
เฮ้ยไอ
แม่มึงโง่อะ
โอ้ย นี่ไง
เอากล้องลงได้ไหมกูหลอน
เดี๋ยวถอยละถอยละ
เนี่ยไม่ได้เกี่ยวเฮียเราหรอก แม่งแกล้งกูอีกแล้ว
เอาเอาเอา
กูก็ตกใจกล้องเหมือนกันกูหากล้องไม่เจอได้ด้วยไม่รู้ว่ากูไม่รู้จะหลบทางไหนเลยเมื่อกี้พี่
สัตว์เมื่อกี้ค่ะทุกคนตกใจกันหมดเลยไม่ใช่อะไรคือมันจะโดนไม่เป็นไรแต่ว่า ขอให้แบบเป็นวันที่แต่งหน้าได้ไหม
เหมือนกันอะ
เหมือนอะไรวะโคตรหมิ่นเลยอีสัตว์บอกผู้หญิงแต่งหน้าไม่เหมือนแต่งหน้าสวัสดีค่ะ
ลอง test ด้วย ว่าได้ยินเสียงเพลงเสียงเกมพอดีว่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะได้ยินดีใช่ไหม อายุก็มา
อันนี้เปิดแล้วเหรอ
อันนี้เปิดแล้วอายุมึงทักทายเรา
สวัสดีครับใครช่วยผมด้วยหน่อยก็เรื่องให้ง่อยตั้งแต่เมื่อวาน